เรียน
เลื่อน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 แปลว่าอะไร
ฟังกระสิบไม่ดีหรือไงไอ้เหี้ยพวกเราเรียนมากไอ้เหี้ยไม่มีใครอยากคุยกับเราเลยไอ้เหี้ย
เลื่อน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 แปลว่าอะไร เลื่อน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 แปลว่าอะไรเป็นซีนหน้าไหน
ลืม
กูจะไปนอนเลย
ไม่ได้เพื่อนใครเขาบอกใครเออนอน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 แปลว่าอะไร
นอน นอน นอนนอนไป นอนนอนนอน
เหี้ยแม่กูยังไม่ได้นอนเลยพี่
นอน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 
เอ้าก็ไม่นอนไม่
แล้วใครบอกให้มึงไม่นอนอ่ะแล้วไม่นอนทำไม
อันนั้นกูเนี่ยกูจะไปนอนแล้วน่ะ
นอนไม่นอนทำไมกลางคืนทำอะไร
เออชักว่าวได้ไง
เล่นเกมเล่น
ฮัลโหลเธอ
ฮะ
ฮัลโหลเองชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อข้าว
ข้าวอะไรอ่ะ
อืม
ความจริงชื่อต้นข้าว
เขาสวย
ชื่ออะไรนะ
ต้นข้าว
ข้าวนี่อร่อยไหมอ่ะ
เออเอาแซ่บไหม
ไม่รู้อะชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เราอยากกินต้นข้าวอ่ะ เราเป็นหมู
จะไม่หุงเลยเหรอ
ไม่หุงเราอยากกินต้นข้าวจริงๆ
โอ้
พูดตรง
เศร้าจัง
ๆเราลืมอ่ะแล้วเองอยู่แถวไหนอ่ะ
เหี้ย
จะลุกไปทำไมเหรอ
เอ้า ฮัลโหลเราอยากรู้อ่ะ
แต่ก็ตอบมาว่าเสือกอีกทำไมวะนะ
เออ
เราขายไก่อยู่
ใช่ ถ้าสนใจมากินไหมเราให้กินฟรี
กี่ปีนะมีข้าวมันไก่ พวกเราเป็นบางพวกเราเป็นบางแต่ไม่มีพวกหมูกรอบไม่มีอะไร
ใช่ไม่มีอ่ะเธอชอบกินไก่หรือชอบกินหมูอ่ะ
เรากินได้หมด
โอ้โหย
ขอแค่แถวบ้านก็พอ
นี่ไงอยู่ใกล้ๆกับบังเลย
ก็ไม่นะ
เดี๋ยวบังไปเปิดใกล้ๆบ้านหนูเลย
ได้กินชาติไหนอะ
ชาตินี้แหละออกมารอหน้าบ้านมันเดี๋ยวบัง
การแต่ เดลิเวอรี่ส่งของด้วยนะ
อืม ส่งของยันใน
ว้าว
อู้หู
ห้องเลยอ่ะ
เนี่ยคุยกับคนนี้แทน
อ๋อ